พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และประมวลกฎหมายอาญาดังที่กล่าวมาแล้ว เป็นการทำลายล้างหลักการทางกฎหมายที่นานาอารยประเทศรวมทั้งประเทศไทยยึดถือปฏิบัติทั้งเป็นการสถาปนาหลักการตีความกฎหมายขึ้นเอาตามใจชอบและขยายความไปในทางเป็นโทษในการทำลายล้างจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกซึ่งเป็นการไม่เหมาะสมอย่างยิ่งส่วนที่คณะกรกสงฆ์ที่ตั้งโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายและตามธรรมวินัยนี้กล่าวหาว่าจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกจะทำการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาและความมั่นคงของชาติโดยอ้างว่าจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกห้ามไหว้พระพุทธรูปและไม่สวดมนต์ไหว้พระดูหมิ่นพระพุทธรูปว่าเป็นเศษปูนเศษโลหะไม่ใช้ดอกไม้ธูปเทียนในการไหว้พระไม่มีพระอุโบสถนั้นเห็นว่าไม่เป็นความจริงโดยสิ้นเชิงแม้พระธรรมมหาวีรานุวัตรจะได้กล่าวโจมตีในการทำประกาศนียกรรมณพุทธมณฑลก็ตาม
แย้งกับคณะสงฆ์ไทยดังกล่าวแล้วข้างต้น พระโพธิรักษ์ยังได้สั่งสอนให้ผู้เลื่อมใสศรัทธาปฏิบัติขัดแย้งกับขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีที่คณะสงฆ์ไทยและพุทธศาสนิกชนคนไทยได้ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอีกหลายอย่าง เช่นไม่กราบไหว้พระพุทธรูป ไม่บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ไม่สวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ
จำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกยังไหว้พระพุทธรูปเสมอมาจนบัดนี้ ปรากฏตามภาพถ่ายเอกสารหมายลอสามสิบสอง ทั้งจำเลยเคยได้รับกิจนิมนต์ให้ไปเทศที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว ปรากฏตามภาพที่เอกสารหมายลอหกสิบแปด หรือเช่นวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศก ได้ไหว้พระพุทธรูปในงานอบรมครูจังหวัดชัยภูมิ ทั้งจำเลยและคณะได้สวดมนต์และกราบไหว้พระพุทธรูปซึ่งปฏิบัติเช่นนี้เสมอมา การกล่าวอ้างดังกล่าวของคณะการกสงฆ์จึงเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิง ส่วนเรื่องการไม่โกนคิ้ว มหาเถรสมาคมก็ยอมรับว่าเกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เพื่อจับข้าศึกที่ปลอมแปลงมาเท่านั้น อ้างหนังสือประมวลเอกสารกรณีสันติอโศกหน้า แปดสิบสี่ ในขณะนี้ ไม่ปรากฏเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว จำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกจึงต้องกลับไปถือปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ซึ่งกำหนดให้ผู้เข้าบวชปลงผมและโกนหนวดเท่านั้น และไม่ปรากฏว่ามีตอนใดของพระไตรปิฎก ที่ให้ภิกษุโกนคิ้วอีกด้วย การที่คณะการกสงฆ์เห็นว่าการกลับไปปฏิบัติตามพระธรรมวินัยเป็นการบ่อนทำลายพระพุทธศาสนาและความมั่นคงของชาตินั้น การกระทำดังกล่าวนับว่า เป็นการไม่ยอมรับพระธรรมวินัยอย่างชัดแจ้ง เพียงเพื่อจะกำจัดจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกเท่านั้น ส่วนที่คณะการกสงฆ์กล่าวหาจำเลยว่า ประกาศตนเล่นการเมืองและเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างเปิดเผยนั้น โดยข้อเท็จจริงจำเลยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวจนเกินเลยสิทธิหน้าที่ของตน จำเลยไม่เคยไปออกเสียงเลือกตั้งให้ใคร หรือไปสมัครรับเลือกตั้งที่ไหนจำเลยไม่มีตำแหน่งใดๆทางการเมืองหรือมีตำแหน่งอยู่ในพรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง ไม่เคยไปหาเสียงให้สสหรือขอให้คนนั้นคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่เหตุที่จำเลยได้ประกาศเล่นการเมืองในครั้งนั้นก็เป็นกุศโลบายต้องการปลุกเร้าให้นักปฏิบัติธรรมซึ่งไม่เคยมีความสนใจใยดีในเรื่องการเมืองแต่ไหนแต่ไรมาเกิดความตื่นตัวออกไปทำหน้าที่ของพลเมืองดีไปช่วยกันทำงานการเมืองให้เป็นการเมืองที่มีคุณธรรม ตามฐานะของฆราวาสที่สามารถทำได้ตามกฎหมายได้กำหนดไว้ส่วนจำเลยและนักบวชของชาวอโศกก็ยังคงปฏิบัติธรรมและปฏิบัติกิจของศาสนาตามสมณสารูปที่ได้กำหนดไว้ในพระธรรมวินัย ที่คณะการกสงฆ์กล่าวหาว่าจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกจงใจอย่างสืบเนื่อง ในการบิดเบือนทั้งพระธรรมและพระวินัยของพระพุทธศาสนาให้วิปริต คลาดเคลื่อน เพื่อใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือในการสนองเจตนารมณ์ของตนและคณะ จึงเป็นพฤติกรรมที่ทำลายพระพุทธศาสนาให้เสื่อมสลายนั้น ที่คณะการกสงฆ์เห็นว่าจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกมีความเชื่อในพระธรรมวินัย มีความเชื่อในความหมายของพระธรรมวินัยแตกต่างไปจากตนและคณะ แต่กลับตั้งตนเป็นผู้พิพากษาว่าความเชื่อของตนเองและคณะถูกต้องความเชื่อของจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกไม่ถูกต้อง แล้วกล่าวหาว่าจำเลยและคณะทำลายพระพุทธศาสนาเพราะเพียงแต่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับฝ่ายตนเท่านั้น การกระทำของคณะการกสงฆ์จึงเป็นการขัดแย้งกับหลักการของกาลามสูตรตามพระไตรปิฎกฉบับสังคายนา เล่มยี่สิบหน้าสองร้อยห้าสิบหกและเอกสารหมายลเก้าสิบในกาลามสูตรของพระพุทธองค์ ทรงให้เสรีภาพทางความคิดเห็นและอิสระเสรีภาพในความเชื่อถือแก่มนุษยชาติโดยไม่มีการบังคับให้เชื่อแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นครูของเราแต่การที่เราจะเชื่อถือหรือเห็นดีเห็นงามไปกับสิ่งใดๆนั้น พระพุทธองค์ทรงให้ใช้วิจารณญาณของแต่ละคน พิจารณาดูว่าสิ่งนั้นเป็นคุณหรือเป็นโทษ เป็นกุศลหรืออกุศล ผู้รู้ท่านติเตียนหรือสรรเสริญโดยไม่ใช้อำนาจไประรานตัดสินใครๆที่มีความเชื่อถือหรือความคิดเห็นแตกต่างจากตนว่า เป็นคนทำลายพระศาสนาหรือทำให้พระธรรมวินัยวิปริต โดยแท้จริงแล้ว ธรรมวินัยของพระพุทธองค์นั้นเป็นสัจธรรมที่มีกฎเกณฑ์ความเป็นเช่นนั้นเฉพาะ ไม่มีผู้สร้างไม่มีผู้กำหนดขึ้นมาหากแต่เป็นกฎตายตัวเช่นนั้นของธรรมชาติเอง ซึ่งใครจะไปบิดเบือนให้เป็นอย่างอื่นตามใจชอบไม่ได้อย่างเด็ดขาด แม้พระธรรมปิฎกก็ได้ยืนยันเอาไว้ในหนังสือความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะศาสนาประจำชาติ หน้าหกสิบหก หกสิบเจ็ดใจความว่า พระพุทธศาสนาฝ่ายธรรมวินัย โดยเฉพาะพุทธธรรมไม่มีการเสื่อมไม่มีการเจริญเพราะเป็นความจริง ที่ดำรงอยู่ตามธรรมดาของมัน และเป็นหลักการที่เป็นกลางๆสุดแต่ใครจะศึกษาและนำมาใช้ให้ได้ผลดีเหมาะกับกาลเทศะอย่างไร คำที่พูดว่าพระพุทธศาสนาเจริญหรือเสื่อมนั้น หมายถึงพระพุทธศาสนาฝ่ายวัฒนธรรมหรือพระพุทธศาสนาที่เชื่อถือและปฏิบัติกันอยู่ในวิถีชีวิตของหมู่ชนนั้นๆ คำว่าพระพุทธศาสนาเสื่อมหมายความว่า พระพุทธศาสนาที่หมู่ชนนั้นเชื่อถือ และปฏิบัติอยู่ในเวลานั้นเลือนลางหรือห่างเหินจากหลักการที่แท้จริง คือพระธรรมวินัยจางคลาย และลดน้อยลงไปจากวิถีชีวิตของหมู่ชนนั้น คำว่าพระพุทธศาสนาเจริญ หมายความว่าพระพุทธศาสนาที่หมู่ชนนั้นเชื่อถือและปฏิบัติอยู่ในเวลานั้นหนักแน่นหรือใกล้เคียงมากขึ้น ในทางที่เป็นไปตามหลักการที่แท้จริงคือพระธรรมวินัยตามเอกสารหมายปลสิบแปดศาลแขวงดุสิต จึงเป็นการชี้ให้เห็นว่าพระธรรมวินัยนั้นไม่มีความเสื่อมไม่มีความเจริญเพราะเป็นหลักการที่เป็นกลางๆที่ไม่มีใครทำให้วิปริตผันแปรไปได้คำกล่าวหาว่าจำเลยมุ่งมั่นทำพระธรรมวินัยให้วิปริตจึงเป็นการกล่าวหาที่วิปริตไปจากหลักการของพระธรรมวินัยและใส่ความจำเลยทั้งสิ้น
ณโอกาสมงคลฤกษ์ ดังเช่นนี้ กระผม พระโพธิรักขิโต ภิกขุ ซึ่ง เป็นตัวแทน ของ ลูกศิษย์ลูกหา ทั้งหมด ซาบซึ้ง ในพระคุณของ หลวงปู่ดี ที่ได้กระทำหน้าที่ กระทำกิจ อนุเคราะห์พระศาสนามา ชั่วระยะเวลาถึงหกสิบปีนั้น เป็นคุณค่าอันมหาศาล เหล่ากระผมได้ตระหนักในสิ่งนี้ดี และแจ้งชัดอยู่ว่า ในสมมติสัจจะนั้น เราจะต้องนำพากัน ผู้คนหลงทางในเรื่องของสมมติสัจจะก็มาก ป่วยการกล่าวถึงปรมัตถสัจจะ เพราะงั้น ในเรื่องการจะกระทำอันใด ที่เป็นกิจอันพึงทำ สิ่งที่มนุษย์พึงจะตระหนักสำคัญในความสำคัญ กระผมจึงเห็นความสำคัญอย่างที่สุด ที่จะต้องมาทำกิจอันเป็นสมมติสัจจะสำคัญยิ่ง ของประชาชนชาวพุทธ ในประเทศไทยอันพึงจะต้องพึงรู้ พึงนำพา พึงกระทำ สิ่งที่ควรกระทำอย่างยิ่งนี้ ด้วยความจริงใจอันบริสุทธิ์ ในความรู้ สิ่งจริง ตามเป็นจริง จึงได้พากันมาแม้จะไม่ทั้งหมดทุกคนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ก็มีเพียงตัวแทน มีกระผมและคณะที่มาได้ประมาณ ขณะนี้ซึ่งไม่ได้ประกาศอะไรไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้บอกแจ้ง เป็นแต่เพียงว่าเราบอกจะมา เราก็นำพากันมา ตามสงบเช่นนี้เท่านั้นเอง และก็แจ้งกันว่าเราจะมากระทำให้เป็นที่ประจักษ์คารวะอย่างสุดซึ้งในพระคุณที่ หลวงปู่ได้กระทำ สิ่งที่เป็นคุณค่าอันสูงยิ่งให้แก่พระศาสนา ใครไม่เข้าใจ ใครไม่รู้ก็เป็นของเขา แต่ผู้รู้ก็ย่อมรู้ และย่อมเข้าใจและซาบซึ้งสิ่งนั้นในสิ่งนั้น ขอสาธุ
ถ้าอย่างนั้นขอ ขอ ขอ ขอบพระคุณ อีกครั้งหนึ่ง ในน้ำใจไมตรีที่มาในโอกาสนี้ แล้วก็ยังมีความยินดี ที่ได้พบปะ พบปะนี่หมายถึงการที่ได้พบปะ ผู้ที่ กำลัง ขวนขวายอย่างยิ่ง ในการเผยแผ่ธรรมะ ให้เป็นแสงสว่างแก่หมู่สัตว์ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ แม้ว่าจะเรียกว่าเผยแผ่พุทธศาสนาหรือเผยแผ่ธรรมะอย่างเดียวกันมันก็มีหลายชั้นหลายระดับ ดังนั้นมันก็ต้องช่วยกัน ตามระดับคนละไม้คนละมือตามลำดับ ให้มันสมบูรณ์ จึงเกิดบุญเกิดกุศลขึ้น ตามสมควร ผมขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลาย ทุกคน ขอได้มีส่วนรับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ผมได้กระทำมาแต่ต้นจนบัดนี้ เพื่อความสุขสวัสดี ของส่วนรวม เมื่อเป็นผู้เจริญด้วยบุญด้วยกุศลแล้วมันก็เป็นเรื่องสุขสวัสดีของส่วนรวม นั้นขอให้ สำเร็จประโยชน์ตามที่หวังนี้ จงทุกประการ เรามีการแลกเปลี่ยนบุญกุศลกัน ส่วนใดที่ ผมกระทำขอแบ่ง ส่วนกุศลแก่ท่านทั้งหลาย ส่วนใดที่ท่านทั้งหลายกระทำผมก็ยินดีมีส่วนร่วม นี่เรียกว่า อริยวังสปฏิปทา คือเป็นระเบียบปฏิบัติที่พระอริยเจ้าทั้งหลายได้กระทำกันมา ดังนั้นจึงมีปีติพอใจอย่างยิ่งอีกส่วนหนึ่ง ที่ว่าเราได้กระทำสมคล้อยตามอริยวังสปฏิปทา เป็นที่ปราโมทย์เป็นที่บุญบันเทิงในเรื่องบุญเรื่องกุศล ถาวรมั่งมั่นคงยิ่งขึ้นไป นี่ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ขออำนวยพร ให้ ทุกท่าน ประสบ ความเจริญในหน้าที่การงานเป็นสุขในการทำหน้าที่ อยู่ทุกอิริยาบถทุกวันทุกคืนตลอดกาลนานเทอญ
ส่วนที่คณะการกสงฆ์กล่าวหาจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกมีความผิด เพราะประกาศแยกตัวไม่ขึ้นต่อการปกครองของคณะสงฆ์ไทย เห็นว่าไม่มีกฎหมายใดห้ามไม่ให้จำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกกระทำการดังกล่าวและพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ก็ยินยอมให้มีคณะสงฆ์อื่นได้ทั้งขณะแยกตัวนั้น ก็มีคณะสงฆ์อื่นในประเทศไทยที่ไม่ได้อยู่ในการปกครองของมหาเถรสมาคมตามพระราชบัญญัติดังกล่าวอยู่หลายคณะซึ่งมีคณะใหญ่ๆอยู่สามคณะคือคณะสงฆ์จีนคณะสงฆ์อนัมและคณะสงฆ์ชาวอโศก และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ กระทรวงศึกษาธิการ ได้ออกกฎกระทรวงฉบับที่สาม ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ เก้าสิบสี่ ตอนที่ ห้าสิบเก้า ลงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยยี่สิบ แล้วประกาศในแถลงการคณะสงฆ์เล่มที่ หกสิบห้า ตอนที่ หก ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ว่าด้วยการปกครองคณะสงฆ์จีนและคณะสงฆ์อนัม โดยเรียกว่าคณะสงฆ์จีนนิกายและคณะสงฆ์อนัมนิกาย การที่กระทรวงศึกษาธิการออกกฎกระทรวงว่าด้วยการปกครองคณะสงฆ์ทั้งสองนี้ แต่ไม่ได้ออกกฎกระทรวงว่าด้วยการปกครองคณะสงฆ์ชาวอโศก การที่กระทรวงศึกษาธิการไม่ออกกฎกระทรวงดังกล่าว โจทก์จะถือว่าเป็นผู้ทำลายความมั่นคงของชาตินั้น เป็นการมุ่งที่จะทำลายจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศก เพราะการจะออกกฎกระทรวงว่าด้วยการปกครองคณะสงฆ์อื่นนั้น เป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อกระทรวงศึกษาธิการไม่ทำตามหน้าที่ หรือเห็นว่าในขณะนั้นยังไม่ควรออกกฎกระทรวง ว่าด้วยการปกครองของคณะสงฆ์ชาวอโศก จะทำให้คณะสงฆ์ชาวอโศกและจำเลย ซึ่งไม่เป็นผู้ทำลายความมั่นคงของชาติและศาสนา จะกลับกลายไปเป็นผู้ทำลายความมั่นคงของชาติและพระศาสนาไม่ได้ ดังกล่าวอ้างในข้อสุดท้ายของคณะการกสงฆ์
เพื่อพระศาสนากันนะเพื่อความสงบของชาติบ้านเมือง แล้วก็ แล้วที่จริงโพธิรักษ์ก็ไม่ได้เสียสถานะอะไรไปนักหนา ในฐานะที่เป็นพุทธก็ยังปฏิบัติธรรมะได้อยู่ คือคือคือไม่ใช่ตัดจะขาดจะทะเบียนตำรวจครัวพุทธนะฮะก็คือเป็นพุทธอยู่นี่แหละ ซึ่งอามาเองก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเพราะว่า เอ่อเขาก็พยายามมาตลอดก็พยายามมาตลอดที่จะ ที่จะปฏิเสธต่างๆเวลานี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาออกว่าเขาออกไปจากปกครองคณะสงฆ์แล้วตอนนี้เขาเล่นอีกเกมอีกเกมหนึ่งสองสามวันเนี่ยเขาเรียกว่านานาสังวาส คือนานาสังวาสหมายความว่ามีธรรมเครื่องอยู่ไม่เสมอกันแต่เขานึกว่าจะหลุดรอดไปได้นะเขาลืมไปว่ามหายานก็นานาสังวาสเหมือนกัน แต่ว่ามหายานก็ต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติของกฎหมาย ซึ่งเงื่อนไขของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ได้กำหนดเอาไว้ว่ามหายานนั้นต้องปฏิบัติตาม กฎของมหาเถรสมาคม แล้วก็ขึ้นตรงต่อสมเด็จพระสังฆราชมันไม่มีใครอยู่นอกกฎหมายไปได้ละ
ก็ไม่ได้ทำยังไงก็เฉยๆ
ความเห็นที่ว่าให้ท่านออกจากสมณเพศนี่ครับไม่ทราบว่าท่านเห็นว่าไงครับ
อ๋อ เป็นความมติของทางโน้นเองทางโน้นเข้าใจว่าทางโน้นทำได้ แต่อาตมาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันคนละคณะ มันเป็นนานาสังวาสไม่ใช่สมานสังวาสเพราะฉะนั้นคณะการกสงฆ์ของทางโน้นก็ทำของคณะการกสงฆ์ทางโน้นซึ่งต้องไปศึกษานานาสังวาสดีๆทางโน้นคงจะเข้าใจนานาสังวาสไม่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 ถนัดเมื่อไม่ชัดเจนก็ได้ก็เลย คิดว่าจะทำได้ เมื่อทำได้เขาคิดว่าทำได้ทางโน้นคิดว่าทำได้ก็เป็นความคิดของทางโน้น ส่วนอาตมาก็คิดว่ามันทำไม่ได้
รบกวนท่านอธิบายนิดครับว่าว่านานาสังวาสนี่เป็นยังไงครับ
คือมันคนละคณะไงมันเป็นความเห็นที่ต่างกันกรรมต่างกันอุเทศต่างกันศีลไม่เสมอกันอะไรอย่างนี้ตามธรรมวินัยอ่ะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ให้มาตัดสินอะไร ต่างคนต่างปฏิบัติกันไปประชาชนจะเคารพนับถือของด้านไหน
ก็แล้วแต่ความเห็นของประชาชนว่าเห็นใครเป็นธรรมวาทีคือเห็นใครถูกต้องทางไหนพูดถูกพูดต้องพูดดีก็ศรัทธาเลื่อมใสตาม สิทธิของประชาชนเหมือนกัน
การตัดสินที่เป็นมติออกมาอย่างนี้ทำให้ท่านหนักใจกว่าครั้งก่อนๆไหมครับ
โอ้ยไม่ได้หนักใจอะไร <laughs> ธรรมะก็เฉยๆธรรมดาเป็นเรื่องปกติไม่ได้หนักใจอะไร เพราะว่าเรื่องมันก็ต้องเกิดเป็นอย่างนี้แหละอาตมาเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีปัญหาอะไร
ถ้ามติของมหาเถรสมาคมซึ่งจะมีการประชุมในปลายเดือนนี้ออกมาเหมือนเดิมอย่างที่มติของการกสงฆ์เนี่ยนะครับไม่ทราบว่าท่านจะมีความเห็นยังไงครับ
ก็เหมือนกันน่ะเพราะเราอาลาออกจากมหาเถรสมาคมมาแล้ว คณะการกสงฆ์ก็เป็นของมหาเถรสมาคมตั้งกันขึ้นมาก็เป็นส่วนมันก็เรื่องเดิมอ่ะ อันเดิมอย่างเดิมอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ข้องอะไรกัน
หมายถึงว่า จะมองว่าท่านไม่ยอมรับเนื่องจากตอนนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้ของมหาเถรสมาคม
ใช่ใช่ ทางโน้นพยายามยัดเยียดเข้ามาเท่านั้นเอง
สำหรับการยืนยันว่าความเป็นพระสงฆ์นี่ท่านยัง
เป็น
ถือว่าเป็นอยู่
อาตมายังเป็นพระสงฆ์ของธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าอยู่
ที่บอกว่าถ้าจะเป็นพระสงฆ์นี่ต้องอยู่ภายใต้มหาเถรสมาคมด้วยนะครับ ท่านมีความเห็นยังไงครับ
ก็รัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบห้าไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นนี่
อธิบายนิดนึงครับ
ก็ รัฐธรรมนูญของไทยมาตรายี่สิบห้าก็สามารถที่จะมีความเห็นในเรื่องศาสนา ในความต่างของศาสนาความเชื่อถือในศาสนาอะไรต่างๆกันได้นี่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเห็นตรงกันไปทั้งหมดเป็นแต่เพียงว่าในความเห็นของเราเนี่ยเราก็ได้ ทำงานกันไปแล้ว มันเป็น ปฏิปักษ์ต่อพลเมืองดีหรือว่าเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนตาม มาตรายี่สิบห้านะรัฐธรรมนูญมาตรายี่สิบห้านะหรือไม่ถ้ามันไม่มันก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วนี่
ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มหาเถรสมาคมได้ประชุมครั้งที่ สิบห้าทับสองห้าสามสอง มีมติเห็นชอบด้วยกับข้อกล่าวอ้างอันไม่ถูกต้องชอบธรรมทั้งพระธรรมวินัยและกฎหมายของคณะการกสงฆ์ ทั้งเจ็ดข้อดังกล่าวและมีมติสี่ข้อ โดยข้อที่หนึ่งให้มหาเถรสมาคมใช้อำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า มีคำสั่งให้จำเลยสละสมณเพศ ข้อที่สองให้คณะสงฆ์ชาวอโศกไปแสดงตัวต่อพระสังฆาธิการตั้งแต่เจ้าคณะจังหวัดผู้เป็นการกสงฆ์ขึ้นไป และขอรับการบรรพชาอุปสมบทใหม่ ข้อที่สาม ให้กระทำประกาศนียกรรม ประกาศข้อเท็จจริงให้พุทธบริษัททราบโดยทั่วกันโดยมีพระธรรมมหาวีรานุวัตรเป็นประธาน รายละเอียดปรากฏตามเอกสารหมายจสี่ ทั้งที่การทำประกาศนียกรรมนี้คือการประกาศข้อเท็จจริงไม่ใช่การกล่าวหาการใส่ความและการประกาศนียกรรมนี้มีพระพุทธเจ้าทรงมอบหมายให้พระสารีบุตรกระทำเพียงครั้งเดียว ดังนั้น การประกาศนียกรรมครั้งที่สองนี้จะถือได้ว่า เป็นการยกตนเสมอกับพระพุทธองค์แต่การกระทำจริงกลับไม่เหมือนพระพุทธองค์ เพราะการประกาศนียกรรมในครั้งพุทธกาลนั้น เป็นเพียงการประกาศว่าพระเทวทัตเดิมปฏิบัติอย่างหนึ่งต่อมาได้ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งสิ่งใดที่พระเทวทัตได้ปฏิบัติไปนั้นไม่ถือว่าเป็นการปฏิบัติของคณะสงฆ์ของพระพุทธองค์ มิใช่วินิจฉัยว่าการกระทำของพระเทวทัตผิดแต่อย่างใด แต่ในการประกาศของคณะทำงานประกาศนียกรรมตามมติของมหาเถรสมาคม ที่ สิบห้าทับสองห้าสามสอง กลับวินิจฉัยว่าจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกกระทำความผิด ซึ่งการวินิจฉัยดังกล่าวนี้เป็นการพิจารณาความผิดแต่ไม่ได้กระทำการตามหลักการระงับอธิกรณ์ตามพระธรรมวินัย ถ้ามหาเถรสมาคมเชื่อว่า มีอำนาจตั้งคณะทำงานประกาศนียกรรมแล้วถ้าจะให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย คณะทำงานประกาศนียกรรม ก็ประกาศได้เพียงว่า คณะสงฆ์ชาวอโศก ปฏิบัติไม่เหมือนกับคณะสงฆ์ของฝ่ายธรรมยุตหรือฝ่ายมหานิกาย การกระทำใดๆของคณะสงฆ์ชาวอโศกคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตและคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ไม่ยอมรับรู้ด้วยเป็นการกระทำของคณะสงฆ์ชาวอโศกเองเท่านั้น จะวินิจฉัยว่าการปฏิบัติของฝ่ายใดถูกหรือผิดไม่ได้ หากจะแสดงได้อย่างมากก็ยืนยันว่าตนเชื่อว่าของตนถูกของคนอื่นที่ตนเห็นว่าผิดคือผิดแต่ไม่ใช่ไปละเมิดสิทธิ์ที่ตนไม่มี หรือไปตัดสินความผิดถูก แล้วบังคับให้ผู้อื่นผิด นอกจากนี้คณะทำงานประกาศนียกรรมยังกล่าวใส่ความผิดจำเลยและคณะสงฆ์ชาวอโศกโดยบิดเบือนความจริงที่เกิดขึ้น